สบายดีมันนี่มากับสาวลาวอีกแล้วพี่น้องวันนี้สาวลาวจะมาดำนานี่นี่สมาชิก สมาชิกหลายๆอันนี้น้าคอยพี่น้องน้าคอยหาให้นั่นนี่ หาให้ก็หาให้ง่ายอยู่
ผักงามอยู่
เออหนักงามอยู่ อันนี้หวานเอาไม่ได้ดำนะทงนี้ไม่ได้ดำ
เขียวเนาะเออ
หน้าอีกทงหนึ่งอยู่ปูน ตอนนั้นดำเอา มานี่มาซอยนะสาวมานี่นะผู้ เพิ่นจ้างคนงานนำ
คนงานก็หลายอยู่
เออคนงานก็หลายคนอยู่พี่น้องพูน สลูสบลาบอยู่พูน แต่ว่าอันนี้เป็นพี่น้องกันกันมาซอย มาซอยเพิ่น นะเขาเจ้าสิแล้วเบิดแล้วแหละ ผู้นานทงใหญ่ได้อยู่พี่ แถวนี้มีแต่เขาหวาน รถไถสองคันเลย จ้างคนงานรถไถสองคันเลย หลายคนเท่าใดคนงานก็ได้ เบิ่งหกคนคนงานหกคนแบบนี้คนเฮือนเจ้าของอีกหลายคนอยู่เป็นสิบกว่าพอแล้วพี่น้อง สิบ่แล้ววะมานี่นะ
แล้ววันเอา
เอ้ย อย่าพาไล่สดอยู่ ฮะ อะไรนะ
ว่าเวทเวทแท้เขาวัดแต่บอก
อ๋อ <laughs> ประเวทแท้ขวัด อันอะไรนะ
ย่ำ
มันมามลางมั้ง
บ่ได้มามาแต่พ่อมัน
อ๋อ คนงานก็หลายคนเลยพี่น้อง คนงานก็หลายคน อันนี้นะพูน อันนี้นะข่อยหวานเอา ยังนะ
กิน
กินข้าวเช้าแล้ว <laughs> เออไล่สด
เอฟซีบ่
เออ ไล่สดอยู่ ไทยเด้อคนไทยนะเด้อกับข่าวเพิ่นมาเนี่ยกับข่าวเพิ่น กับข่าวเพิ่น กับข่าวถ้วยแจ้วพี่น้อง <laughs> ถ้วยแจ้ว
กินน้ำก็ได้เลย
กินน้ำตีนั่งเอก ดำหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อดำหน้าก่อน ดำนาพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาดำนาเด้อพี่น้องเอ้ย ดำนาแดดกระแดดแท้ๆพี่น้องเอ้ย แดดกระแดดแท้ๆ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาดำนาน้ำสาวลาวเด้อ แดดคักแดดแน่แท้ๆมันนะกว่า แดดกะ ย่างเข้าไปห่มน้อยหนึ่งกับพักผ่อนน้อยหนึ่งกะ ลงต่ออีก มื้อนี้นะสาวคนจ้างคนงานนำ ก็เลยต้องลงแบบตรงเวลาพี่น้อง เข้าแปดโมง เลิกสี่โมง นี่หน้าข่อยหน้าหวานนั่นนี่ หวานเอาหน้าทงนี่ ดำแต่ทงเดียวพี่น้องเอ้ย จ้างคนงานกันหลายคนเนี่ย อันนี้วัยรุ่นน้อย หลานน้อย <laughs> หลานน้อยหลานพูนชามาซีกมาอีกแล้วสองคน ผู้สาวน้อย นี่เจ้าของนาเพิ่น ไถนาอยู่ เจ้าของนาเพิ่นไถนาอยู่ ยังหลายหายอยู่พี่น้องมื้อนี้ย่ำบ่แล้วอยู่จ้างคนงานกันมีแต่หายใหญ่ จ้างคนงานกัน มีแต่หายใหญ่ กำลังลง สิเต็มไห้แล้ว แดดกระแดดแต่แท้แดดกระแดดแต่แท้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาดำนาเด้อ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาพี่น้องมาดำนา <laughs> ชิล่มแล้ว <laughs> มาตะลีกโลดชิล่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่มาดำนาน้ำกันเด้อ